ตอนนี้มาพี่หน่อย
ได้ได้ได้
ไอสัตว์ยิงเข้ากูเฉยเลย
กำลังไปนะพี่ไผ่รอแป๊บ
เห็นปะ
ว่าเราเล่นโซนนี้เล่นโซนนี้ดีกว่า
เล่นได้ปะ ไป มู
ต้องปิดหลังก่อนปะ
ปิดมูปะนะ
ปิดหลังปิดหลังปิดหลังให้หน่อย
คนเหลือสามสี่นะ
ปิดหลังโซนที่เราอยู่ปิดหลังโซนที่เราอยู่แหละแล้วเราค่อยเราค่อยมา
ไม่ไม่โซนนั้นมันมันจะรับแค่
ใช่ใช่ใช่ต้องปิดหลังก่อน
Marked a location.
นะ
จอดตรงนี้กู mark อะ
ข้างหน้ามีรถจอดด้วยพี่ไผ่
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอละทีนี้
โอเค
จอดตรงโซนหินนะทำทำโซนหินไว้ก่อนอยู่ลำบากหน่อยนะค่อยๆอยู่นะ
แต่ข้างหน้ามีรถจอดนะ แต่มีรถจอดระวังกันด้วย หน้านอนได้ละถ้าไม่ติดว่า
ไม่วินรับคนเดียวอ่ะ
ใน shelter มันจะยิงอ่ะ ไม่
กูช่วยวินก่อน
ตรงนี้ตรงนี้มีคนนะ
จริงพี่ต้องไปช่วยพี่ครบ
Marked a location.
ได้ได้ได้
อ่าตรง mark
วิน
หลังไอ้ดอก
ส้มยังมีคนอยู่นะ
ลองน็อกนะ
มีตัวนึง
วินระวังนะ
หลัง airdrop ใช่ปะ
Watch out!
เห็นรถจี๊ปละ
ใช่ใช่หลังไอ้ดอกเลยพี่นัท
พี่ไผ่ระวังคนตรงนี้ด้วยนะมีรถจอด
Watch out!
โอเคน้อง
ตรงนี้มีรถจี๊ประเบิดอยู่
ไม่รู้ว่ามันคานอยู่ไหน
สโมกพี่ห้าลูก
สมมติผมมีหกเล่นได้อะ
แต่ระวังนะหลังไอ้ดอกนอนยิงนะ
เล่นคุมๆได้อยู่
ได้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 
ระวังใน shelter แม่งกดมาพอแล้ว
รถมุมนะโทนี่
Marked a location.
อืม ไอ้ข้าง shelter ยังอยู่วะพี่ไผ่
ออมออมออม shelter
Marked a
ไม่
ทำเสียงมาก่อน
location.
ยังอยู่ยังอยู่
ตรงไหนอะตรงนี้นะอ๋อโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง
เชี่ย
เจ็บมากโทนี่เจ็บมากเม็ดเดียว
เนินบักว่ะ
Marked a location.
ตรงนี้มีนะฮัลโหลมาร์คส้มมีรถมูฟนะ น่าจะเข้าเฉียว
น็อกน็อกมันน็อกมันน็อกมันโดนเมจิกยิง
มามา
เอฟซีตรงเนี้ย
On my way.
ตีบ้านตีหนึ่ง
สวย
airdrop
เมจิกอยู่ใน
แต่มีคนเข้า
smoke วิน
shooter เช
เข้าตีบ้าน
Marked a location.
ใน
ทางซ้าย
เมจิกอยู่ใน shooting range แล้วก็ เอ็ม เอส ซี อยู่ขอบ shooting range
เนี่ยดูตัวหลังไอ้ดอกให้ผมทีนะ
ทางขวา
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่มัน smoke ละ
มีรถอ้อมรถอ้อม
Marked a
เดี๋ยวเรา
น่าจะเป็น
location.
เอาไปพร้อมวง
เมจิกนะ วินกับโคบ
ใช่เมจิกตรงนั้นอะ
ใช่วินกับวินกับพี่นัท
เฮ้ย airdrop หลัง airdrop วิ่งวิน
Marked a location.
วิ่งออกขวาไปออกซ้าย
วิ่งไปไหนลงซ้าย
มารวมมารวมมารวมมา
ออกซ้ายออกซ้ายละ
Watch out!
รวมไม่ต้องยิงแล้วมารวมได้แล้ว
อุ้ย
ผมมาแล้ว
วินมีรถมา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮียตาลีบัน โอ้โหตาลีบันไอ้เฮีย
อีกคันหนึ่งคันหนึ่งตั้งได้ปะ
อะไรวะ
ลงกูได้บิน
ขับมาตาลีบันใช่
สวย
เจ็บมากนะ
กูงง
คงได้อยู่นะ พี่ไปช่วยไปนะผมดูข้างหน้าพี่อยู่
แถวนี้นะแถวนี้นะ
อยู่ไหนมันลงทางซ้ายถูกปะ
mark mark ฟ้าอยู่ mark ฟ้าอยู่
ลงหนึ่งเมจิก
mark ฟ้า mark ฟ้า
โอ้ทางขวามาตรงนี้พี่ไผ่
เสียงแถว mark ฟ้านี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้วิน
ผมสวนลงไปหนึ่งอ่ะพี่ไผ่
Watch out!
ถ้าพี่เอาหินมาเอารถมาชนตรงหินผมอ่ะชุบได้นะ
ตรงนี้นะที่กู mark นะ
ตรงที่รถ mark อะตายไปตัวหนึ่ง
ตรงนี้พี่ไผ่โฟกัสก่อน
Watch out!
โอเคดูอยู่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 แป๊บนึง
ผมน็อกนะตอนนี้พี่รู้ไหม
พี่ยังไปชุบไม่ได้นะตอนนี้แป๊บนึง
แป๊บนึงนะกูยังไปไม่ได้นะ
พี่ต้องสโมกแล้วมาชุบไปพี่ไผ่ มันโผล่วัดนะ
วินตัวนี้ตัวนั้นนะเพื่อน
Marked a location.
กูขับไปกูขับไปชุบโทนี่ขับไปชุบ
สโมกเลยไปไหนอ่ะ
โอเคได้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 
โทนี่กันนะ
โอเค
เล่นไป
จอดจอดปิดขวาตรงนี้ได้เลย
Watch out!
แล้วก็ซ้ายปิดแล้วตอนนี้แต่ เหลือตรงนั้นเป็น เอ็ม เอส ซี อ่ะสองคนที่ผมเห็นอ่ะ
เราขยับเนินขึ้นนิดเดียวได้
วินปิดซ้ายหน่อย สองตัวนะ
อืมสองตัวมันต้องนั่ง buggy เข้าหาเรา
ข้างหน้านี้เหมือนมีรถจอดนะเมื่อกี้
ใช่มีพี่โค้ดแต่ผมไม่โดนนานละผมเห็น
พี่สองเดี๋ยวทิปเสร็จอ่ะ
มันมีนานมากแล้วรถนะ
ไปหลังเขียวเลยนะพี่เดี๋ยวผมจะล็อกให้
ใช่นานมาก
กระสุนกู
ตรงนี้ขยับซ้ายมา
แล้วก็ตรงเนี้ยมีพี่โค้ก
จะหมดแล้วนะ
มาเขียวอะ
กระสุนเหลือแปดสิบเอ้ยรถมูฟ ทาง เอ็ม เอส ซี
Watch out!
จะสโมกก่อน
ใช้ต่ำใช้ต่ำ
ตรงนี้มีรถนะพวกมึงระวังด้วย
อาจจะสอง
Marked a location.
ห้องน้ำอ่ะ
ขยับรถไปเล่นตรงนี้ไหมพี่ โค้กกำลังดี
Watch out!
ที่อะไรอ่ะ
มาเช่าผมอะ
โหดจังอ่ะ
สายวิ่งวิ่งฟรีสายวิ่งฟรี
ซ้ายไหนวะเหี้ย
เดี๋ยวพี่ทิมเลยได้ปะไม่งั้นเข้าไม่ได้แล้ว
Marked a
ตรงเมจิก
เฮ้ย
location.
ตรงเมจิกตรงเมจิก
ผมจอดตรงนี้ว่ะเฟี้ยว
ขวาต่ำนะโทนี่ระวัง แล้วคนนี้มีป่ะดาวเซแดงอ่ะ
ปล่อยเลย งั้นปล่อยเลยพี่ต้องทิมเลยตอนเนี้ย
ตรงนี้มีตรงนี้
เห็นนานแล้วอะ
ผมจะไม่มีเวลาล็อกให้พี่ละ
มีตัวหนึ่ง
Marked a location.
จะประมาณนั้นรอวงบีบแล้วค่อยนี่
สองตัวนะฝั่งที่กู mark อ่ะ
มาน็อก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 เมจิกน็อก
แล้วก็ระเบิดนะระวัง
โอเคเห็น
โอ้ยค้าง
แล้วที่มาระวังด้วยผมดูฝั่ง
สวย
เอ็ม เอส ซี อยู่
เดี๋ยวจีตายหนึ่ง
เอ็ม เอส ซี ไปไหนหรอวะอ้อมขวาสุดเลยเหรอ น่าใช่ว่ะพี่นัทอ้อมขวาสุดไปแล้ว เอ็ม เอส ซี
น่าไปเล่นท้ายเครื่องบินนะ
เฮ้ยมามามา
ข้างบนมา
มาทางเดินหน้าผม
ตรงนี้มานะฮัลโหลมาฟ้ามา
แม่งนอนเลยนอนอยู่หลังต้นไม้นี้เลย
วิน วินเมจิกที่น็อกเมื่อกี้เป็นซีแซกหรือว่าใครวะ
ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเหลือตัวเดียว
เฮ้ยวงผมวงผมแล้วก็ต้นไม้นี้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวหนึ่ง
Watch out!
มีนะ
อยู่ฟังอยู่
เมจิกให้หมดนะเว้ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่ตัวหนึ่งมันขับขึ้นมาข้างบนข้างบนทางซ้าย
พี่วนไปผมดูข้างหน้าผมให้
เฮ้ย
มันถามว่าข้าง
เออวิน
ข้างหน้าเห็น
บนทางซ้ายตรงนี้รถมันระเบิดอยู่
วินขอกระสุนหน่อยดิกูเหลือสี่สิบ
กระสุนอะไรวะ
เขียวเขียว
กูเหลือหกสิบเพื่อน
โอ้โหเนี่ย
กูเหลือหกสิบกูเหลือหกสิบ
โอเคโอเคโอเค
เออมันต้องปิดล่างไว้พี่เมื่อกี้
เราเล่นขอบไปก่อนตอนเนี้ย
มันโดนเนต
ตรงนี้ตรงนี้มีรถ
เข้ามามันต้องเยอะเว้ย
Marked a location.
เราต้นไม้ buggy จอด
ใช่ผมแจ้งไปแล้ว
ประมาณสองทาง
โอเค
อยู่มีคนด้วยอยู่หลัง buggy เลย แล้วก็คนในหลุมอ่ะมันมันรู้ได้ว่าตัว buggy มีคน มันกำลังแบบ
เฮ้ยเอ่อวินวินวินคุมมุมนี้ทีนะเดี๋ยวกูต้องไปฆ่าต้องไปฆ่าตัว
ระแวงอยู่
buggy ก่อนไม่งั้นเราเล่นไม่ได้
ได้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 
Marked a location.
ตรงนี้เราต้องฆ่าตัว buggy นะ
กูเล่นข้างบนให้
พี่จะ smoke นะ
โอเค
เจ็ดคนนะ
เอ้ยพี่จะระเบิดนะ
ปิดไม่ทันเลยพี่
อ่ะ
ก็พยายามปิดสโมกให้แล้วไอ้ยาสโมก
ลุกขึ้นมานะมันลุกขึ้นมาหลังต้นไม้
ตาย
สวยเพื่อน
ตายตายเลยตายเลยไอวินยิงตายละ
เออ
มึงเล่นหน้ากระดาษได้นะเว้ยกระจายโซนได้นะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยวินโดนเนียน
มีตัวนอน
Watch out!
นอกวงเลย
เมจิกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่นอกวง
ตรงนี้ตรงนี้มาฟ้า ตัวหนึ่ง
คือเขา option อ่ะเขาโถมอะไรพี่รู้ไหม
ไม่จิกเลยอีกคนนี่ไผ่
สโมกปั๊มยา
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดียว
โอเค
ตัวเดียวแล้วไอ้ตัวนั้นที่มันขับรถออกไปนั่นคือใครวะ
ใช่ อ่า
ไม่น่าใช่เมจิก
ถ้าทางเดียวแบบ
เนี่ยขับมาตรงเนี้ย mark เหลืองอะ
เยอะจัด
แบบมองไงดี
ต้นไม้บังมองได้ไม่เยอะ
เหมือนจะคานอยู่ข้างบนนะ เฮ้ยขยับอ่ะ
เมื่อกี้มา ยังอยู่อะ
ข้างบนยิงกันแล้ว
วงเราโทนี่ค่อยๆเล่นน้อง
อืมพี่ดูขวาให้ผมหน่อย
ตรงนี้มีคนน็อกหนึ่ง
สวย
สวย
อืม
Marked a location.
ข้างบนปะ ต้องลงมาหาเราหมดเลยอ่ะ
เจ็บมากนะโทนี่
ขวาไอ้ไผ่น่าจะมีสองตัว
Marked a location.
ดูฟีดนะพี่นะดูฟีดไว้ว่าใครเหลือเท่าไหร่
เอ็กดี
อืม
หมด
เฮ้ยไม่หมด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 เอ็กดิไม่หมด
เอ็กดีไหลตายป่ะขอไอ้ไผ่อะ
ไหลใต้ไหลใต้ไหลใต้
ไหลตาย
ฟิตยังอยู่นะ
ขวาไอ้ไผ่ขึ้น
คนเหลือ
ฟิตยังอยู่นะ
สูงเลย
ไม่ได้ฟิตยังอยู่เพื่อน
สามสิบวิวงบีบแล้ว
ไอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าไผ่อะขึ้นสูง
เมจิกอะ อ๋ออยากขึ้นใช่ไหม
ทางขวางัดกันอยู่นะใช่ใช่ใช่เห็นนะ
เย็น
มันจะขึ้นสูงอ่ะ
ทีขอบวงทางซ้ายร้อยหกห้า
หาฟิตไม่เจอสักทีนอนอยู่ข้างบนแน่เลย
ไม่ไหนไผ่วิ่งอยู่โล่งๆเลยเพื่อนทางขวาหน่อย ไผ่
สวยเอดีหมด
สวย
ขวาเอ็กดีหมดนะ
เอดีหมด
โอเค
ซ้าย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 นิดนึง
บนหัวเราขยับนะ
หลังเนินต้นไม้ทางนี้เพื่อน มาร์คเหลือง
รถขยับนะ
สองตัวนะ
ปล่อยใจเย็นนะ
ใจเย็นสองตัว
ระวังซ้ายนะพี่ไผ่ ต้องดูซ้ายก่อนนะ
สวย
ใจเย็นๆนะ
อ๋อ
เอ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
มึงต้องเอาซ้ายให้ไผ่ออกไปเอาไอ้น็อกนะ
ตายพี่ตาย
สวยตายตาย
หน้ากูสองตัว
มีคนจอดในหลุมนะ
เหลือเจ็ดคน
ตายวงละตายวงตัวหนึ่ง
สี่สองวะ
สวย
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 ตายหมดปะซ้ำซ้ำ
สามสาม
สามสามสาม
ซ้ำซ้ำอันนี้ซ้ำระวังขอบ
เดี๋ยวมันยิงกันอยู่
ผมเล่นซ้ายให้
วงนะเพื่อน
นี่ไงน็อก
ตรงนี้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 ต้นไม้นี้
เป็นบอส
Marked a
เฮ้ยที่เหลือมันอยู่คน
ต้นไม้นี้เลย
โท
location.
ผมคาเล่น
เดียวปะวะ
นี่ต้องขึ้นซ้ายสูงไปเลยวะ
ซ้ายให้พี่ไผ่ ผมคาเล่นซ้ายให้
โอเค
มันอยู่
ต้นไม้ที่พี่
ไอ้โทนี่
ต้นไม้
mark เลย
ซ้ายอยู่
ต้นไม้ต้นสุดท้ายอ่ะต้นไม้ต้นสุดท้ายอ่ะ ต้นไม้ต้นสุดท้ายเลยขอบวงอ่ะ
เห็นละ ใจเย็นนะ
สวย
สวยเหลือตัวเดียวตัวเดียวใน smoke อยู่ใน
อันนี้มึงซ้ำนะ
smoke อยู่ใน
เหลือตัวเดียวใน
เห็นแล้วเห็น
smoke
สโมกนะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตัวเดียว
แล้วใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้ตรง
Marked a
ใจเย็น
นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้นไม้นี้
location.
โอเคใจเย็นขอแค่ใจเย็นพอ
Marked a location.
ใจเย็นเจ reset ลมหน่อย
มันไม่ได้ไปเฮ้ยซ้ายซ้ายพี่
เจ็บนะไผ่
หมดหมด
สวย
สวยสวย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตามตายสอง
โอ้โห
ไผ่ยิงเพลินๆเลยอ่ะ
โคตรมัน
แข่งอะไรวะพี่
อะไรวะเนี่ย
หายหนึ่ง
เดนนวลได้เสี่ยวครับเดนนวลได้เสี่ยวช็อตเนี้ย
คามุย
พี่ไปยิงใครมาวะ